ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Carnatomy ในช่วง X-Ray นะครับ คุณผู้ชมทราบไหมครับว่ารถแต่ละคันเนี่ยกว่าจะออกมาเป็นรูปเป็นร่างแบบที่เราได้เห็นกันเนี่ยมันต้องผ่านขั้นตอนผ่านกระบวนการการออกแบบอย่างไรบ้าง จริง ๆ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับ เพราะการออกแบบเนี่ยจะต้องอิงกับปัจจัยต่างๆ มากมาย ซึ่งวันนี้เราจะมา X-Ray ให้คุณผู้ชมได้ดูกัน ไปดูกันเลยครับ การออกแบบไม่ใช่แค่เรื่องของคนเขียนรูปเก่งนะครับ แต่เป็นเรื่องที่ต้องใช้ศาสตร์หลายแขนง รวมถึงเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาผสมผสานกัน ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เทคโนโลยีการออกแบบรถยนต์ก้าวหน้าไม่หยุด โดยเน้นไปที่ความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ความปลอดภัย และความสะดวกสบายของผู้ขับขี่และผู้โดยสาร นี่คือตัวอย่างของเทคโนโลยีการออกแบบรถยนต์ที่ทันสมัยที่สุดตอนนี้ครับ 1. ซอฟต์แวร์ที่ทันสมัยจะช่วยให้นักออกแบบเนี่ยสามารถสร้างโมเดล3มิติของรถยนต์อย่างแม่นยำและรวดเร็วทำให้การทดลองและการปรับปรุงเกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เช่น การทดสอบการไหลของอากาศ หรือโครงสร้างของตัวรถ 2. เทคโนโลยี AI และ Machine Learning AI ช่วยในการคาดการณ์และก็จำลองสถานการณ์การขับขี่ในชีวิตจริง เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพและความปลอดภัย เช่น ระบบช่วยขับอัตโนมัติ และระบบเบรกฉุกเฉิน 3. วัสดุที่เบาแต่แข็งแรง การใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ และอลูมิเนียมที่มีน้ำหนักเบาแต่ทนทาน ช่วยลดน้ำหนักของรถยนต์ทำให้ประหยัดพลังงานและมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยเฉพาะกับรถยนต์ไฟฟ้า 4. การออกแบบรถยนต์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ การออกแบบรถยนต์ไฟฟ้ามีความสำคัญมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะการจัดวางแบตเตอรี่ และระบบมอเตอร์ที่เหมาะสม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่ และระยะทางในการเดินทาง 5. เทคโนโลยี Aerodynamics และ Active Aerodynamics การออกแบบที่คำนึงถึงอากาศพลศาสตร์ Aerodynamics ช่วยลดแรงต้านลม เพิ่มความเร็วและประหยัดพลังงาน ส่วน Active Aerodynamics เป็นเทคโนโลยีที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปร่างของรถ ในขณะขับขี่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กับการไหลของอากาศ 6. Virtual Reality และ Augmented Reality การใช้ VR หรือว่า AR ในกระบวนการออกแบบรถยนต์นะครับทำให้นักออกแบบสามารถทดสอบ และปรับเปลี่ยนในสภาพแวดล้อมที่เสมือนจริง ลดเวลาการพัฒนาและก็ปรับปรุงประสิทธิภาพในการออกแบบได้ครับ 7. การออกแบบภายในอัจฉริยะ Smart Interiors ระบบควบคุมด้วยเสียง หน้าจอสัมผัส และการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน เป็นส่วนหนึ่งของการออกแบบภายในรถ ที่ให้ประสบการณ์การขับขี่ที่สะดวกสบายและล้ำสมัย ทั้งหมดนี้นะครับเป็นตัวอย่างเทคโนโลยีที่ทำให้การออกแบบรถยนต์ในปัจจุบันก้าวหน้าไปมากครับ และย้ำอีกครั้งนะครับ การก้าวหน้านี้ไม่ได้เน้นเฉพาะการออกแบบภายนอก แต่ยังรวมถึงภายในห้องโดยสาร เพื่อสนับสนุนการขับขี่ที่มีประสิทธิภาพ สะดวกสบาย และปลอดภัยนั่นเองครับ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ดี ๆ มีประโยชน์แบบนี้นะครับ ก็กลับมา X-Ray กันได้ใหม่ครับ ในรายการ Carnatomy ทาง Facebook แล้วก็ YouTube ช่อง Auto Info วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ